เมื่อวานนี่เนาะมันแบบมีเรื่องทางเรื่องหยังเข้ามาปนปัว
โดย
เหตุให้อันนั้นว่าอ่าบางเทื่อบางทีก็ เอฟ ซี แบบมุมมองของ เอฟ ซี นะเพิ่นบ่ฮู้ว่าที่ดินของแม่จอนน่ะฮอดไสฮอดไสหั้นนะลุง
โดย
อ่าเพราะว่าตั้งแต่เฮือนยังบ่ได้ตั้งขึ้นเฮาเอาในบ้านมายังมาวัดอ่ามาวัดแทกแหละถนนมันอยู่ซำนี้อ่าไหนาเราอยู่ซำนี้แต่กี้น่ะมันเป็นไหนาอยู่นี่ลุงก็ตอนลุงมาแรกๆก็ยังเห็นอยู่เนาะ
ยังเห็นอยู่
อ่ายังเห็นอยู่แบบ
เป็นไหนาตอน
ยัง
ยังเป็นคันนาอยู่ตอนนั้น
กะสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะเบิดสมองสุบอนว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะกับสวัสดีพี่น้องทางเมืองไทยคือนึงมาพบมาพอกับช่อง YouTube ของบ่าวเวียงไช ไจเกินร้อยพี่น้องเอ้ย วี สอง อีกเช่นเก่าเช่นเดิมเช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะกะยังอยู่ทางบ้านทางเฮือนของแม่จอนเนาะพี่น้องเนาะหลายๆคนหลายๆ เอฟ ซี เพิ่นก็บ่เข้าใจเนาะในอันในที่ว่าบ่าวเวียงเฮ็ดเวียกบางคนก็ว่าเวียงจุกจิกกับช่างบางคนก็ว่านั่นอันนี้เนาะพี่น้องเนาะก่อนก่อนเฮือนแม่จอนสิตั้งขึ้นเนาะพี่น้องเนาะก็มีการวัดแทกดินคักแน่พี่น้องเอ้ยก็เมื่อวานนี้เนาะพี่น้องตอนแรกขุดอยู่ในนะคือว่าบ่าวเวียงย้ำออกมานอกอีกหน่อยนึงแต่ก็ยังบ่ฮอดอ่าตรงที่บ่าวเวียงวัดดินเนาะพี่น้องเนาะแต่มือแรกเนาะพี่น้องแต่มือเอาในบ้านมาก็ยังบ่ฮอดอันนี้ก็ถ้าว่าผิดพลาดการใดก็ต้องขอโทษขออภัยและก็สิบ่ขอเว้าเรื่องเก่าและก็สิบ่ขอเล่าให้มันยาวเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าการที่เฮาอ่าเว้าออกมาหรือว่าการที่ว่าเฮาเว้าความจริงน่ะส่วนหลายผู้ใดบ่ฮู้หยังน่ะมีแต่ว่าเฮาเป็นคนผิดนะพี่น้องอ่าบางคนอาจสิบ่ได้ติดตามตั้งแต่เริ่มมือวัดดินมือวัดแทกดินเท่านั้นเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะก็อาจสิบ่ฮู้เว้าง่ายๆซะพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันมีไว้อยู่แล้วเพิ่นจดไว้ในบ้านเพิ่นจดไว้คักแน่หรือว่าขอบเขตหรือว่าอันนั้นถ้าเฮาสิเอาเข้าไปหลายก็บ่ได้อ่ามันก็อีบาปผู้ทางบ่ฮู้หยังคืออันทางไอ้โจรเนาะพี่น้องเนาะเผยตนลาวลาวน่ะเฮ็ดให้แบบใดเราก็เอาเบิดบ่เคยติแต่ก็บ่เคยขัดว่าเฮาสิเฮ็ดให้แบบใดจังซั่นจังซี่นะพี่น้องเอ้ยแล้ว เอฟ ซี น่ะเพิ่นบ่เข้าใจแล้วก็ เว้าง่ายๆว่าโลกโซเชียลเนี่ยมันเว้าง่ายๆว่าเป็นดาบสองคมเว้าง่ายๆซะเนาะพี่น้องเนาะ อ่า สมมุติว่าในมื้อใดมื้อหนึ่งถ้าว่าเราเฮ็ด อ่าผิดพลาดไปนี่ก็ย้อนกลับมาหาสู่ตัวเราเองหั้นแหละพี่น้องเอ้ย เว้าง่ายๆซะความดีหรือว่าความที่ว่า เราสัตย์ซื่อหรือว่าเราเฮ็ดกับงานนี่บางเทื่อบางทีก็อาจสิมองบ่ขึ้น อ่า ถ้าว่าบ่นั่นนี่เนาะพี่น้องเนาะเว้าง่ายๆว่าโดนบ่เวียงโดนล่าเต็มๆเมื่อวานนี่นะ เว้าง่ายๆซะ เอฟ ซี เข้ามา ว่าให้เต็มๆแต่ว่าก็ ต้องยอมรับเนาะพี่น้องเพราะว่าเราอยู่กับอ่าโลกโซเชียลแล้วก็ต้องกราบขอโทษขออภัยถ้าว่าผิดพลาดประการใดเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเราเอาหลายคนแล้วก็หลายคนมาเบิ่งแล้วก็ มันเห็นควรหรือว่าบ่เห็นควรกับอ่าจุดตรงนี้นะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าถ้าว่าเราเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหรือว่าในหลายมันผิดมันหยังก็ ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ อ่าตามที่คอมเมนต์กันเข้ามาเมื่อวานนี่ก็อ่านเบิดทุกคอมเมนต์ก็ ว่าง่ายๆจนถอดใจพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยถอดใจเนาะ เดี๋ยวเราสิเข้าไปหาทางอัน ลุงสร้างก่อนว่าเพิ่นมี เวียกมีภารกิจไปต่อหรือว่าเงินจำนวนที่ว่าเวียงรับมาเฮ็ดเฮือนอันของแม่จอนนี่ก็ ยังเหลือเงินอยู่สี่แสนปลายสิซื้อหยังก็บ่ได้เว้าง่ายๆซะบัดนี้คือว่าเบิดเบิดงบแล้ว อ่าสิซื้อประตูมาหยังมาใส่ก็ คือว่า จบไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะจนกว่างบใหม่สิเข้ามา คือว่าเงินทุกบาททุกสตางค์นี่ที่ว่าเวียงรับมานี่อ่า มีบิลมีรายการเบิดทุกอย่างเนาะพี่น้องเนาะชื่อเครื่องชื่อของ บางเทื่อบางที เอฟ ซี เพิ่นสิบ่เข้าใจเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าก่อนว่าเวียงสิเฮ็ดคลิปออกไปเนาะพี่น้องเนาะก่อนสิเฮ็ดคลิปออกไปว่าเวียงต้องเข้าไปเบิ่งหน้างานก่อนแต่ละเทื่อนะ บ่แม่นมาลงแต่รถแล้วเขามาจี้กล้องจังซั่นจังซี้ย้ายออกจังซั่นจังซี้ว่าเอาตามใจตัวเองจู้จี้จุกจิกกับช่างหลายบางคนยังคิดว่า ช่างนี่ถ้าว่าเวียงสิบ่ คิดอัน คิดว่าสิ เฮ็ดเฮือนให้เพิ่นนี่เพิ่นคือสิฮุบเครื่องฮุบของเมือแล้วเพิ่นว่า เราบ่แม่นคนแบบนั้นพี่น้องเอ้ยอ่าบ่าวเวียงก็รู้จัก นิสัยเราอยู่เนาะก็อยู่นำกันมาก็ล้นเติบเลยพี่น้องเอ้ย อ่าจังใดก็ไปเบิ่งไปชมกันพี่น้องปะ อ่ะเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราสิเข้ามาพี่ คือว่า ลักหัวถนนนี่ตั้งแต่พี่ไปหาพุ่นมันก็ตกอยู่หกเมตรเจ็ดเมตรแหละเนาะพี่น้องเนาะความมันความกว้างอ่าตรงที่เฮามัน อันนี้มันเป็นทางแบบถนนหนทางแบบมา ทางลงไร่ลงนาเพิ่นมันบ่แม่นแบบทางหลวงคำมาไปเปรียบเทียบใส่กับทางออกมาแต่พุ่นน่ะทางพุ่นน่ะแฮ่งหอมพี่น้องเอ้ย ทางเทิงพุ่นน่ะเนาะ เดี๋ยวเราสิเข้ามาทางนี้ก่อนสังกะสีนี่ก็ มาแล้วทางมื้อนี้
อ้าวเขาเขาเห็นเขาเห็นเพชรเจ้าเรียบร้อย
อืม เออสบายดีเด้อ
<laughs>
โดย เนาะ โดย เทเทมไดตัวนี้เนาะ
โดย
ดอดไปคิดว่าฝนสิบ่ตกมื้อนี้เนาะ
เลย
คิดว่าฝนสินั่นดอดไปแดดจะดีได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
ตกมาอยู่เสา
ฮะ
ตกตกมาอยู่ได้เสา
ตกหน่อยหนึงเนาะ
เนาะ
<laughs>
แต่ยังบ่ว่ามันยังบ่เห็นแสงแดด
ตามที่ข่าวๆก็ยังพายุยังเข้าอยู่เนาะลุงเนาะ
เลย
ตามที่ข่าวๆ
ยัง ยังบ่เห็นแสงแดดอยู่มื้อนี้ก็
อืม
มาแล้วยังบ่เห็นแสงแดด
โดย ได้สามขั้นพี่น้องเบื้องนี้ก็ได้
กวดนมเหมือนกวดนม
คือว่ามื้อนี้ลุงสิไปข้างนอกบ่
เรียกของเรา
อ๋อ จนเฒ่านั่นเพิ่นแน่เนาะมีแต่น้องจ้อยกับน้องถ้วยบ่อยู่นี่
เลยคือให้ เจาะหูหูนะหูบนหัวสวมมาละ
อ๋อใช่น้องๆเพิ่นเจาะหูหัวส้วมนี่
เลย
โดย
เจาะเลย ทีนี้ตัวแรง
อืม
ตัวแรงมาเลยให้มันแดดกระมุ่งนี่เลย
อืม
ว่าส่งแรงมือ
ช่วงรอบบ่ายเนาะ
เลย
อ่าประมาณรอบบ่ายยามแลง
แนวแนวฟังเสียงแดดยังยังมาตกขึ้นไปพอดี
แม่นๆต้องให้ไหม้มันยังแห้งก่อน
สี่ชั่วโมงตอนเช้า ใช่ ไม่กระเปียกใช้กระซี่กระเปียกพอดีในมันในหมื่นหมื่นก็หมื่นยันพลาด
โดย
ยันมันฟาดฟาดใส่
บ่สองคนก็เฮ็ดเฮ็ดบ่ได้อีกต้องมีผู้ยืนผู้หยังอะ
เลย
จับผู้เดียวก็จับบ่ได้มัน มันก็หนักเติบสังกะสีก็
ให้ตัวนี้
อืม
เสียงจะลงเนาะ ขั้นที่สอง
อ่ะสวัสดีอีกเทื่อหนึ่งลุง <laughs> อ่าพี่น้องเอ้ยเข้ามา ลมกับลุงก่อนจักหน่อยว่า เพิ่นสิไปข้างนอกเนาะ ไปข้างนอกไปธุระของเพิ่น อ่าไปเวียกของเพิ่น อืม เพราะว่า อ่า เมื่อวานนี่เนาะมันแบบ มีเรื่องทางเรื่องหยังเข้ามาปนปัว
โดย
เหตุให้อันนั้น ว่า อ่า บางเทื่อบางทีก็ เอฟ ซี แบบมุมมองของ เอฟ ซี นะ เพิ่นบ่ฮู้ว่าที่ดินของแม่จอนน่ะ ฮอดไสฮอดไสหั้นนะลุง
โดย
อ่า เพราะว่าตั้งแต่เฮือนยังบ่ได้ตั้งขึ้นเฮาเอาในบ้านมายังมาวัด อ่ามาวัดแทกแหละ ถนนมันอยู่ซำนี้อ่าไร่นาเราอยู่ซำนี้ แต่กี้น่ะมันเป็นไร่นาอยู่นี่ลุงก็ตอนลุงมาแรกๆก็ยังเห็นอยู่เนาะ
ยังเห็นอยู่
อ่ายังเห็นอยู่แบบ
เป็นไหนาตอน
ยัง
ยังเป็นคันนาอยู่ตอนตอนเฮาบ่ทันเอาแก่ทรายมาถม
แม่น โดย บัดนี้พอหนทางมันเละมันเทะแหละ อ่ารถเขาขึ้นมาไต่มายังมาเที่ยวมายังเนี่ยมันต่ำลงเนี่ยมันเป็นเจือกันกับหน้าทางเลยหั้นนะ บัดนี้แหละการที่ว่าเฮาย้ายเราหัวเมื่อวานนี่มัน เอฟ ซี เข้ามาหลายว่าบ่เวียงก็สั่งงานลุงแก้วจุกจิกเออจังซั่นจังซี่แบบ สั่งให้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ปิ้นพุ่นปิ้นพี่ อ่า ว่าถ้าว่าอัน ลุงแก้วเราบ่เป็นคนใจเย็นเนี่ยเราฮุบมัน ลูกฮุบหยังเราเมื่อแล้วอ่าเพิ่นว่า เอฟ ซี เพิ่นว่า คำว่า อัน เพราะว่าตอนแรกอันปักอยู่ในพี่เนาะลุงเนาะอ่าตอนแรกปักอยู่ในพี่แหละ
โดย ใน
บ่เวียงก็ย้ายออกมาหน่อยนึงแต่ว่าก็มันก็ยังบ่ได้ถึงอัน ถึงดิน
ยังยังประมาณเมตรหนึ่ง
แม่น มันก็ยังบ่ได้ถึงดินของเรายังเหลือเป็นเม็ดอ่า
เหลือเมตรหนึ่ง
อ่า เอฟ ซี ว่า เพื่อถนนเพื่ออัน ทางลัดทางหลวงมาว่าย่านเพิ่นดื้อเพิ่นทอนหั้นนะลุง
โดย
แบบว่า คำบอกง่ายๆว่ามันบ่แม่นถึงขั้นว่าทางแบบทางใหญ่เนาะ
มันเป็นเพียงแต่เป็นทางซอยซอยบ้านถ้า
โดย
ถ้านั้น มาก็ได้มันเป็นทางยุทธศาสตร์นี่คือทางยุทธศาสตร์มันคือทางเขาบ้านโคกป่าหวายเนาะ
แม่นแม่น
แต่ว่าถนนเป็นถนนใหญ่ตัวนี้เป็นทางซอย
โดย
หกเมตรนี่น่าจะพอใช้แล้วอันนี้
โดย
อันนี้เพิ่นว่าเจ็ดเมตร แต่นับแต่คันนาคันนาตัวบนนั้นน่ะไปหาหลักต้นต้น คันนาตัวนั้น
โดย
แต่แต่ไหนาตัวนี้เพิ่นว่าตัวบนเพิ่นดำเข้านี่แค่เลาะแก้มนี่ เพิ่นดำเพิ่นดำใส่ทางหมดเนาะ
เบื้องนี่เนาะ
โดยเบื้องทางนั้นนั่น
นั่นแหละ
ลักไผ่นี่ก็พังพังใส่กลางทาง หลักหลักเป็นหลักไผ่หลักไม้นี่เป็นเป็นกลางทางเพิ่นสิย้ายใหม่เพิ่นว่าตกแลงเพิ่นว่าเพิ่นสิย้ายใหม่
อืม โดย อืม
เพราะว่ามันบ่มันบ่ถูกบ่ถูกกับแนวทางแต่กี้
นั่นแหละก็ว่าอันว่าเวียงสิเว้าเมื่อวานนี่ก็ หนึ่งมามือมาวัดเทกตาดินอันน้ำนี้ก็เอาในบ้านมายังมาข้างนี้นะพี่น้อง มีหลักฐานเบิดให้ย้อนย้อนเบิ่งคลิปอ่า ทุกอย่างนั่นแหละ ย้อนเบิ่งคลิปทุกอย่างอ่าที่ว่าก่อนที่ได้ตั้งเฮือนขึ้น เนี่ยคือทางแม่โจนเราเว้าง่ายๆว่า เราบ่จักหยังอยู่แล้วเฮาเฮ็ดให้แบบไรเราก็เอาเนาะ
โดย
แต่สิย้ายเข้ามาจนจำหัวคันไหลเราแต่
จำจำเขาก็ได้เราก็เอา
อ่าใส่ต้นม่วงไปใส่อัน
กอกน้ำ
กอกน้ำเราไหลน้ำเรานี่เราก็เอา
โดย
คือแม่โจนี่เราบ่ได้ยากหยัง หากแต่ว่าเฮาเบิ่งเนี่ยมันบ่คักแล้วก็มันบ่งามน้ำตาเฮาเนาะ
โดย
อ่ามันก็บ่ถึงขั้นว่านั้นนะ มันก็เลยนะ
แนวแนวคิดของลุงก็ว่าบัดนี้สิเอาแต่
อืม
ให้ให้มันพอใช้ใช้ทั้งนั้นทั้งนี้ คิดว่าอยากอยากเอาสองเมตร
โดย
เทเทออกไปสองเมตรแล้วพังเฮ็ดเฮ็ดเป็นหลักรั้ว
แท้ออกจากเฮือนเรานี่บ่
โดยเทเฮือนสองเมตรให้มันย่างให้มันย่างได้อวยพุ่นอวยพี่
อ๋อ โดย
ได้ถ้าว่าบ้านเมืองเจริญขยายคลองก็ ยังประมาณเมตรปลายน่าจะพอใช้
อ่าดินที่ดินนี่เนาะ
โดยที่ดินเฮาเฮาสละเมตรปลายครั้งนั้นต้องสละเมตรปลายก็ถือว่ากว้างสมบูรณ์แล้วทาง
อ่า มันตกเป็นสิบเมตรพู้นเนาะ
โดย
คำว่า <laughs> ข้างนั้นก็สละให้ข้างนี้ก็สละให้นะ
โดย คือข้างนั้นก็เมตรห้าสิบข้างนี้ก็เมตรห้าสิบถือว่า จากเมตรสามเมตรสามเมตรจากเดิมก็
อืม
เจ็ดเมตรพอดีสิบเมตรพอดี
โดย
ก็น่าน่าจะพอใช้ทางถนนนะ
โดย
หนทางแต่เก่าก็มีเจ็ดเมตรอยู่แล้ว
แม่น เพราะว่าอันปกติอะเนาะลูก
โดย
อือ แต่ว่าบางหมู่บ้านนี่แฮ่งถ้าเป็นซอยแบบนี้นี่แฮ่งสีนั่นมีแต่สองเมตร
ยังแคบ สองเมตรห้าสิบ
สองเมตรห้าสิบบางบางบ่อนอันนี้ถือว่าเพิ่นยังจงกันยะกว้างอยู่ได้อันนี้
กว้างหกคนหกเมตรถือว่าเป็นเส้นทางเดิมอยู่
โดย
เป็นทางยุทธศาสตร์น้อยหนึ่ง
โดย
แต่ว่าบ่หมายความว่าเป็นเส้นทางหลวง สร้างซอยสร้างซอยตามบ้านตามเมืองเนาะ
โดย
อันนี้ เก๋เหเก๋ทรายเขาได้
อืม อ่าบางบางคนแบบเว้าง่ายๆว่าคือทางลุงนี่ก็อยู่กับอ่า สายบุญมาล้นหั้นนะอยู่กับสายบุญมาล้นก็มี เอฟ ซี พื้นฐานแน่
โดย
อ่าแต่เพิ่นบ่อยากให้เฮานี่อ่าบอกงานลุงได้ว่าเว้าเทื่อเดียวน่ะคือว่าจบหั้นนะพี่น้อง อ่า
โดย
บางคนน่ะคิดว่าบ่เวียงเรามีอัน มีงบเฮ็ดเฮือนอ่าน้องไสล่าเฮือนน้องจ้อยแหละอ่าลุงนี่อดอยู่นำบ่ซื้อแบบนี้นะ บางอ่า เอฟ ซี เพิ่นเว้าว่าเมื่อวานนี่ละหลายหลายคอมเมนต์แต่เวียงบ่ได้ตอบทุกจักคอมเมนต์เลยเมื่อวานนี่นะ พอง่ายๆซะบ่ได้ตอบ อ่าว่าเฮาสิตอบโต้ไปก็อันนั้นน่ะซื่อ อ่า
โดย
เนาะลุง
แม่นแหล้วเพราะเพราะว่ามันบ่สมควรก็
อืม
คิดว่า
อืม
ก็พอพอยับก็ยับคือว่าเนี่ยเนาะ
โดย
มันก็ขึ้นไปมาก็ยัน เพิ่นขยายทางแหละ
โดย
ยันคือขยายออกพังละเม็ด ถัดคือมันหัวหัวเฮาพอดีเลยกับ บ่เป็นคลองอะนะแล้วยับ
อืม
คิดคิดคิดพอยับก็ยับลุงลุงก็คิดคิดพิจารณาแล้วแล้วก็เออแม่นแล้วพอยับมันใกล้โพด ก็เลยยับสิยับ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 ออกให้ คือผู้ใหญ่เพิ่นเว้าเว้าเว้าว่ายับมันจ่อกับทางก็แม่นอยู่เพราะว่ามันก็จ่ออีหลีถ้าว่าบ้านเมืองขยายก็ออกพังละ เมตรห้าสิบก็ถือว่า ถือว่านั่นแหละเนาะ
โดย
ดินเฮาเพิ่นบ่ฮอดเมตรห้าสิบบัดนี้ ภาษาเฮาเฮ็ดหัวสำวานนี่ได้แต่เมตรหนึ่ง
โดยจงไว้เพิ่นน่ะเนาะ
โดย
ปาไว้ให้เพิ่น
บัดนี้ต้องยับยับเข้ามาอีกยับเข้ามาอีกแล้วถือว่า
ก็
ออกแล้วครับพูนเมตรห้าสิบถือว่าโอเค
แม่น ถ้าว่าเว้าเว้าง่ายๆก็อ่าอยู่ลาวเฮานี่
ถือว่าวิทย์
อ่าเว้าง่ายๆก็เพิ่นก็สิยกตัวอย่างมาก็ เพิ่นก็สิเริ่มแรกตั้งแต่ปากทางอ่าปากทางเฮ็ดซำใดก็
โดย โดย
ผู้ต่อๆมาก็เพิ่นก็สิเฮ็ดซำนั้นเนาะ
โดย
อ่าเพราะว่ามันมีตามแต่หมู่บ้านหมู่เฮ็ดซำนี้เฮาเฮ็ดซำนี้หั้นนะลุง
โดย
มันสิเป็นแบบนั้น
เขาเขาก็สละแล้วเนาะสละเป็นเมตรห้าสิบเป็นนานนะได้นะ
โดย แม่น
ลุงเนาะ ถ้าเฮ็ดอีกบัดนี้ถือว่าบ่พลาดถ้าพุ่นแหละ ถ้าแล้วสำเร็จเสร็จสิ้นทางทางนั้นจังมาเฮ็ดก็ได้เฮ็ดว่าบ่พลาด
เฮ็ดอ่าเอาเป็นน้ำล้างหมูเนาะลุงเนาะ
โดย เฮ็ดห้องน้ำห้องน้ำแล้ว อันเทพื้นเทหยังแล้วตอนนั้นจะเอามาเฮ็ดนำหลังก็ได้บ่
ขึ้นหลังคามันยังแล้วเนาะ
โดย
เพราะว่าเมื่อวานนี่นั่น
พิจารณา
บางคนมุมมองของบางคนเพิ่นว่าหลังคาก็ยังบ่แล้วคือมาเฮ็ดชี้นะลูก
โดย
เพราะว่าเมื่อวานนี่สังกะสียังบ่มาเนาะ
โดย
อ่ามันสังกะสียังบ่มาแหละตอนแรกเฮาคุยกันกับลุงน่ะคิดว่า สิห้องน้ำนี่สิไว้เฮ็ดน้ำดัง น่ะเด้อเฮ็ดมาเฮ็ดตัวนี้ก่อน สังกะสีก็ยังบ่มาแล้วก็มันก็ อ่าตอนเช้าหั่นก็ปูนก็ทันได้เข้ามาในตอนนั้นเนาะลุงเนาะ
โดย
ว่าง่ายๆว่าอ่าถึกช่วงแบบเฮาสั่งของแบบ ของยังเงินบ่มาหั้นนะพี่น้อง
โดย
มันแบบอันนั้นเลยบัดนี้
ว่าว่าสิขุดขุมท่าเนาะ
โดยว่าสิขุดคุ้มท่าหั้นน่ะ
ว่าขุมท่า ขุมท่าแล้ว
ขุดคุ้มท่า
ที่จริงก็ว่าว่าสิบ่ได้ตั้งดอกว่าสิเทเทกันเปื้อนไว้ซื่อ
โดย
ถ้ามาถ้ามามาอย่างนั้น
ที่ว่าเฮาขุดแล้วเฮาสิเทตีนไว้เนาะ
โดยเทตีนไว้
นี่อัน เว้าง่ายๆว่า เพิ่นย้านนั้น เอฟ ซี เนี่ยเพิ่นย้านลุงแบบลำบากใจนะเฮ็ดงานกับบ่าวเวียงนะบ่าวเวียงสั่งงานหลายปีนพุ่นปีนพี่นะลุง
โดยบ่เป็นหยัง <laughs> บ่เป็นหยังมีแต่ อันนั้นแหละโตโตมันบ่ถูกบ่ต้องก็พากันแก้ไขกัน
โดย
จังอันนั้น
คำว่าเฮาบ่เว้าบ่ถามบ่นั่นกันจักดีนี่แฮงอันนั้นเนาะลุงเนาะ
โดยแม่น
มันแฮงเฮ็ดงานยากพี่น้องเอ้ย อ่าหนึ่งมาก็ อ่าการที่ว่าเฮาสิอันอยู่ร่วมกันตั้งเทื่อเฮาก็ต้องปรึกษากันแน่หนึ่งมาก่อนว่าเวียงสิเข้าไปถ่ายคลิปนี่บ่แม่นว่าขี่รถมาจอดจึกแหละถ่ายเอาโลด แนวไรมันบ่นั่นก็ นั่นคือกันเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
เฮาก็เข้าไปถามเบิ่งก็เอออัน อ่าแต่ละคนหรือว่านั่นก็เฮาก็ถามเบิ่งอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่านั่น แต่ คืออัน บางคนเนี่ยสิคิดคือว่าเวียงเว้าเนี่ยคิดว่าอัน ลุงเราอัน ทนอยู่เราบ่ อันนั้นนะ อ่าเพราะว่าบ่เวียงมีงบสิสร้างทางนั้นแหละยันว่านั่นคือว่าลุงเราก็เป็นผู้ใหญ่พอเรารับงานเนี่ยเราก็
แม่น
บ่แม่นสิว่าอ่าสิรับงานน่ะคืออยากไปก็ไปน่ะมันบ่แม่นไปซั่นเนาะพี่น้อง
โดย
เอฟ ซี นี่ พิจารณาเบิ่งใหม่เนาะลุงเนาะ
โดย
อ่าบ่แม่นว่า อ่างานที่ว่า นั่นโอ้ยอดอดเอาสามมาลูกเจ้าของได้เพื่อนอย่างชั้นอย่างที่น่ะ มันบ่แม่นพี่น้อง
บ่แม่นเนาะ
<laughs> เนาะ
<laughs> เป็นงานงานคืองาน
อ่า โดย
เออ เคยแก้ไขแก้ไขกันได้สำเร็จแบบซี้นะ ที่เราเฮ็ดไปผิดพลาดเราก็แก้ เป็นหยัง
คือว่าแนวอะไรมันนั่นบ่คักเนาะลุง
บ่คัก
อ่ามันเป็นนั่นแบบว่า
บ่คักเลยบ่เป็นใจ
ทุกคนนั่นแหละพี่น้องบ่แม่นแต่ว่าลุงดอกแต่ว่าสร้างแต่ละหลังแต่ละหลังเพิ่นเฮ็ดเฮือนเฮ็ดหยังแนวไรมันบ่คักเพิ่นก็คำว่าว่าแก้ก็คือว่าแก้
แก้
อ่า
แก้แก้แก้ให้กันเพราะว่าเอาใจหมดทุกทุกฝ่าย
โดย แม่น
ให้มันถูกถูกถูกต้องกันหมด ใจ จะได้พูดว่าเนาะผู้นั้นจะได้หนึ่งผู้นี้จะหนึ่งหนึ่งก็รวมๆกันแล้วก็ตัดสิน ให้เอกภาพเป็นเอกภาพเฮ็ดส่ำนี้ก็ได้คือพวกในกันหลายๆคนมามุมมองว่าเรายับเข้าส่ำใด
โดย
เฮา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 จะตัดสินใจผู้เดียวก็บ่ได้
แม่น
หลายคนแล้วเอาอาจจะตั้งมานำจะตั้งเพิ่นก็มา
โดย
มื้อเช้านี้เพิ่นเพิ่นเพิ่นก็มามามาเบิ่งนำ
เพิ่นมาเบิ่งบ่
มีหัวหน้า หัวหน้าปกสเพิ่นก็มาเบิ่งว่า
อ๋อ
โอ้ก็แม่นแล้วขุดขุดส่ำนั้นแล้วเอาส่ำนั้นแล้วเขาแนวแดนเพิ่นอยู่คณะ
อืม
แต่ว่าสิเอายับยังยับเข้าอยู่บ่เอาตามมันเพิ่นมาบอกซั่น
มื้อมื้อวานนี่น่ะเพิ่นว่าเฮาเฮ็ดถูกแล้วเนาะ
ถูกแล้ว เพราะว่าทางมันก็อยู่อยู่หุ่นอยู่แล้วนะ
อืม
แล้วได้ก็สิได้ย้ายลักลักตัวนี้ว่า
โดย
ตกตกแรกคือลักลักใกล้ๆนี่สิย้ายออก
อืมแบบเสาไฟนี่เพิ่นสิย้ายออก
โดย ย้ายออกไปอยู่พุ่นคือเก่า
ว่าเพิ่นฝังเสาไฟใส่กลางทางเนาะ
โดย
โดยโดย
บางบางคนว่าเห็นลักไผ่อยู่นี่ก็คือมันจ้อ
<laughs> อ่ามันคือคือทางห้อมเนาะ
ไปทางหอม
เออ
หัวแนวหอมเลยชาวว่าเทียบเทียบลักไผ่กับคันนาบนจอดรถจักรเนี่ย
โดย
หอม ประมาณสองเมตรห้าสิบเนาะคือหอมแล้ว
โดย โดย
เออรถใหญ่เขายาก
โดย
แต่ว่ามันบ่แม่นบัดนี้
มันอยู่ผู้เนาะ
มันอยู่พุ่น
ก็คือว่าไกลแต่อยู่พี่น้องยังกว้างอยู่ อืม มีแต่ว่าสิอัน ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยแล้วก็ คือว่าอันนั้นเอ่องานที่ว่าเฮา มีอยู่หรือว่าเฮาสิอันนั่นก็ บ่ได้คิดแล้วก็บ่ต้องอัน บ่เพื่อนดุงกับเราก็บ่ได้คิดหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี ก็บ่ต้องติงถามแต่นั้นนะนี่แต่เว้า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 ง่ายๆบางคนนั่นถ้าเฮาอันมุมมองไปทางลบหลายก็ อ่าต่อไปก็บ่เวียงกับลุงแก้วสิแบบ บ่ได้ร่วมงานกันหั่นแหละพี่น้องเอ้ยเว้าง่ายๆซะสิบ่กล้าจ้างฮอดลุงพุ่นแหละยันนั่น ว่า เอฟ ซี อันนั้นหลายก็เนาะลุง
โดย
อ่ามันก็สิไปแบบอ่าทำนองนั้น
นี่เราก็บ่ต้องถือถือหลายเนาะ
โดย
ถือหลายที่ฮักเพลงกันธรรมดานั่นแหละเว้ากันธรรมดา
แม่น
ตลอด
ว่าอ่ามีหยังเฮาก็คุยกันอยู่แล้วเนาะลุงเนาะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
โดย
อ่า บางเทื่อบางทีบัดคำบ่ถ่ายลงให้ เอฟ ซี เบิ่งมันบ่มีแต่บ่เวียงผู้เดียวเข้ามาถ่าย
แม่น
ถ่ายอยู่นี่เนาะลุง
แม่น
เอาบัดบ่เวียงเป็นเจ้าของงานคือบ่คืออันคือบ่ถ่ายอันเห็น
บ่ท้ายเหรอ เออโดย
เห็นอันเพิ่นถมเพชรใหม่ว่าสมมุติว่ามีผู้อื่นหั้นนะพี่น้อง
โดย
สมมุติว่ามีผู้อื่นเข้ามาถ่ายตอนที่ว่าถมว่าหยังน่ะ
โดย
เรื่องเรื่องอ่าเรื่องการเฮ็ดคลิปออกมานี่ อ่าสมมุติว่างานมันผิดพลาดเนาะอ่าสมมุติว่างานมันผิดพลาดนี่บ่เวียงบ่ถ่ายนี่ก็ไร เอฟ ซี ก็บ่เห็น แต่ว่ามีถ้าสมมุติว่ามีผู้ใดผู้หนึ่งมาถ่ายนี่อ่าเขาถ่ายไปแล้วมัน เอฟ ซี ก็มาถามนะมันนี่ บ่เวียงอันคือบ่เห็นถ่ายแบบแบบหมู่นะที่จริง
โดยโดย
สมมุติว่าเพิ่นมาถามว่าลุงอันบ่เวียงมาถามลุงอีก เอ้าลุงมันผิดพลาดบ่จังซั่นจังซี่เฮ็ดใหม่ก็ นี่แหละมันก็ตัวกันบ่ได้เนาะลุงเนาะ
แม่น
อ่า มันก็ต้องถ่ายให้เบิ่งหั่นแหละพี่น้องเอ้ย ถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่ง มันตัวกันบ่ได้หั่นแหละ เพราะว่ามันบ่มีแต่เฮาผู้เดียวนะเฮ็ดงานอ่าการเป็นยูทูบเบอร์หรือว่าถ่ายคลิปออกมาถ้าว่ามันบ่ถูกบ่ต้องก็หรือว่าจังใดก็ต้องขอโทษขออภัยนำ เอฟ ซี หลายเนาะลุงเนาะ
โดยโดย
แล้วก็ต้องขอโทษลุงหลายๆที่ว่า
โดยโดยโดยขอโทษ
อันว่าคำว่าบ่เวียงเงินเฮ็ดบ่ถูกบ่ต้องบ่ควรก็พี่น้องเอ้ย นี่ก็เฮาก็สิอ่าพยายามหรือว่าก่อนสิเฮ็ดหยังก็ มีแต่คุยกันให้มันตกแตกคักแน่บัดนี้
โดย
แล้วก็มีแต่ว่าให้ลุงไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานของเพิ่นเนาะ
โดยโดย
อ่าไปอันนั้นของเพิ่นไปเวียกเพิ่นได้ขึ้นมาจัง มันเดดมันยังตอนแรงพุ่นน่ะจังสิได้มุงพี่น้องเอ้ย
โดย
ถ้าเฮาขึ้นมุงนี่ก็คือสิบ่ล้นปานใดแล้ววะเนาะลูกเนาะ
โดยก็บ่โดนดอกคาบคาบนึงก็แล้ว
อืม
ขึ้นมาช่วงบ่ายก็ประมาณ สามสี่ โมงก็แล้วเพราะว่ามันก็มีแต่
โดยโดย
สิบเอ็ดแผ่นสิบ สิบสามแผ่นเนาะสังกะสี
อ่าไล่ทางตัวเก่าเนาะ
โดย
โดยแต่ว่าตัวเก่านี่เฮาใส่ทางพุ้น
โดย
ใส่ทางชุดพุ้น
สิบสามเป็นสิบสี่แผ่นเพราะว่าตัวนั้นมันเป็นแผ่นน้อย
โดย อืม
แผ่นน้อยมันตัดตัดไปสองอะนะ
โดยให้เฮาอันมุงย้อนออกมาทางนี้เลย
โดย
อ่าโอเคเนาะลุงเนาะอยู่ดีมีแฮงโดยสบายดี
โดยสบายดี
มื้อนี้ก็บ่เวียงก็ว่าสิขึ้นไปทางบ้านลุงพุ่นแหละมื้อนี้ อ่าขึ้นไปหาถ่ายอัพ คลิปทางนั้นก่อน อ่าน้องเอ้ย ก็สิประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องเนาะ เอฟ ซี ฮักแพงเบิดสุขุสุคน เกี่ยวหญ้า โอ้
ตัดแล้วไปเอาเป็นนัก
โอ้เพิ่นเกี่ยวมาแต่เกี่ยวหญ้าพี่น้อง เนาะพี่น้อง คือว่าเสาไฟตรงนี้นะมันอยู่นำกลางทาง อยู่กลางทางเลย ตอนนี้กับมื้อนี้ก็สิมีแต่ทางอัน น้องเสือทองกับน้องจ้อยอยู่ทางบ้านทางเฮือนพี่น้องพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเพิ่นปักหลักให้หลักมันอยู่พุ่น หลักที่ว่าหลัก อยู่พุ่นอยู่ใกล้คันนาตัวนี้ตัวนี้บ่แม่น อ่าเสาไฟอยู่กลางทาง โอเคพี่น้องถ้าว่าผิดพลาดกันได้ก็ต้องขอโทษขออภัยนำ เอฟ ซี หลายเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บัดจุหูทุกคนพี่น้องเอ้ย อ่า ก็สิลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีบัดจุหูทุกคนเนาะ